จ้า วันนี้ทำเมี่ยงปลานิลกินจ้ะทุกคน เส้นหมี่นี่จ้ะ ปลานิลกับตับ ตับไก่ กินให้ดูสักคำดิอะ
ตับปลา
โอ้ มันคำใหญ่ไปไหมปอลูก ปลาดูตัวเล็กๆ แต่เนื้อเขาเยอะเนาะ เนี่ย อีช่วงที่มันหนาน่ะ ตึบเลย เอา โชว์สักคำดิ ใส่ให้หมดทีเดียว ทำได้เปล่า เอา กินได้ อย่างนี้กินโชว์ผ่านเลยเบน เอาไหม กินโชว์ กินโชว์ มาจ้ะทุกคน มากินเมี่ยงปลาเผาด้วยกัน
ปลานึ่ง
ปลานึ่ง <laughs> ไม่ใช่ปลาเผา ปลานึ่ง พูดผิด พูดผิด กินใบ เอาไว้แต่อันนี้แข็งๆ ไว้ให้แม่กินนะลูก จะดีจะดีนะ เหลือแต่ก้านไว้ให้แม่ เขานั่งกินก่อนแล้วจ้ะ นี่กว่าจะได้มานั่งกิน ไม่มีอะไรเยอะหรอกจ้ะ มีตับไก่กับไอ้นี่แหละ ฝรั่งเขากินแบบนี้ไม่เป็นหรอก ให้มานั่งแกะก้างแกะเกิ้งใช่ไหม ฝรั่งเขาต้องแบบเอาก้างออก จับใส่ปากอย่างเดียว คนไทยนี่มีหัวปลาให้ดูดได้ยิ่งดีใช่ไหมทุกคน <laughs> นี่กินเสร็จนะ หัวปลาก่อนจะทิ้งก็มีเช็คอะ เช็คตรงกระพุ้งก้งกระพุ้งแก้ม มีเนื้อเหลือติดไหม คำใหญ่ไปด้วยเนี่ย โอ้ ไหล Pa Noy ก็ไม่มีรสชาติอ่ะเบน ถ้ายาก็เค็มเมื่อกี้
กินเมี่ยงเป็นปะ
ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่หรอก ไม่ค่อยได้กิน ลูกสาวเขาชอบกินไง ปกติก็ไม่เท่าไหร่หรอก ไอ้เมี่ยงกับเมี่ยงเงี้ย เค็มจริงเป็น ป้าบอกไม่เค็ม ไม่เค็มอะไร เค็มเค็ม รู้ไหม ปากแม่เป็นมีปัญหาหรือเปล่าไม่รู้นะ แม่ว่าแม่ก็ใส่แต่เกลือไปหลายรอบ เอ้ย ใส่ทั้งเกลือใส่ทั้งน้ำปลานั่นแหละ น่าจะเค็มอยู่นะ ลุงป๊อปเนี่ยไปเล่นสกีเบิ้ล2 วันเมื่อวานกลับมาถึงบ้านเหมือนจะไม่ไหว ตอนเช้ามาไปอีก ใจชอบใจรักจริงๆเนาะแกชอบจริงนะลุงป๊อปอะการเล่นสกี มันสนุกเหรอลูกเวลาเล่นสกีอะ
เออถ้าเล่นได้แล้วมันสนุกนะ
สนุกใช่ไหมมิน่าล่ะลุงป๊อปอะแกยอมขับรถ ไปกลับ3 ชั่วโมงไปเล่นสกีประมาณวันละ2 ชั่วโมงครึ่ง3 ชั่วโมงแหละ
หยิบ
ทิชชู่
napkin ให้หน่อย
มือแม่ก็เปื้อนอ่ะเอาหยิบเอาเอง
แต่จริงๆนะเวลาตอนลงไปอะแล้วลมมันตีหน้าแล้วมันเย็นสบายแม่
อืม
ถ้าแบบยิ่งถ้าแบบไอ้ลึกๆอะถ้าควบคุมเป็นแล้วอะมันจะหนุกเลย อิ่ม
ถ้าขยันฝึกบ่อยๆก็น่าจะเป็นอยู่หรอกเนาะ
หนูอิ่มแล้วอ่ะ
แต่ดูตอนนี้
แกะปลาเป็นไหม
อืมไม่เป็น เนื้อเยอะอยู่เด้ทุกคนไม่เลวหรอก
4 ดอลลาร์เอง
อืม4 หรือ 5
สี่แซ่บตา
ต้องใช้มือถ้ากินไอเนี้ยไม่ได้ลอกเปลือกมันออกก่อนนะ
ก็หนูลอกเปลือกออกก่อนแล้วก็หยิบ
ก็ยังไม่ได้ลอกเลยมันแห้งแล้วสิ
ใช้ส้อม
ทำให้หน่อยดิ ทำไปนี้ดีกว่า
เออ
แต่ทุกคนเขาบอกให้ทำใจสบายสบายก่อนผ่าตัดที่รอผ่าตัดอยู่ประมาณ10 11 วันมาถึงจะผ่าตัดไอ้เป็นวันนี้วันที่29ใช่ไหมประมาณ11 วันเขาบอกให้ทำใจสบายสบายไม่คิดมากไม่เครียด ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนี่จ้ะ
ไม่ต้องบ่น
แล้วลูกสาวบอกแม่ไม่ต้องบ่นก็ไม่บ่นหรอกจ้ะก็พยายามทำตัวสบายสบายไม่ให้กลัวไม่ให้กังวล
บ่น
เดี๋ยวบางคนมาเห็นอ้าวทำไมเป็นมะเร็งอะไรเงี้ยทำไมดูเหมือนไม่กังวลกังวลนะแต่ว่าเขาบอกไม่ให้กังวลไม่ให้คิดมาก ให้ทำตัวสบายสบาย เขาบอกมะเร็งมันกลัวคนเข้มแข็ง มันกลัวคนแบบจิตใจเข้มแข็ง เขาบอก แม่ก็เลยพยายาม จริงๆ ในใจมันก็แอบมีบ้างแหละทุกคน ไม่มีใครที่ว่าจะไม่คิดไม่กังวลอะไรหรอก แต่เราก็พยายามทำตัวมันแบบยังไงล่ะ ให้มันมีความสุข เออ ประมาณนั้นแหละ จ้ะทุกคน หลังจากกินเมี่ยงปลาเสร็จ ลูกสาวเขาก็กลับไอโอวาแล้วจ้ะ อาบน้ำ ซักเสื้อผ้าเสร็จ เขาก็กลับไปเหมือนเดิม เราก็อยู่กันสองตายายแบบปกติเลยจ้ะ สองคนกับลุงป๊อบ ลูกสาวมาเขาก็ช่วยงานได้เยอะอยู่จ้ะ เขาพาไปเที่ยวไปอะไรด้วยจ้ะ ไปกินด้วย แต่ว่าส่วนมาวันหนึ่งเขามาช่วยทาสีแผ่นเนี่ยจ้ะ เห็นไหมข้างหลังนี่จ้ะทุกคน ลูกสาวทาให้กับอันตรงเนี้ย เนี่ย ไม่ใช่ว่าทาลูกสาวคนเดียวหรอกจ้ะ นี่เจ้าตัวก็ช่วยด้วย ช่วยทาด้วย แต่วันทาสีอะยุ่งแบบคือทากันช่วงบ่าย อยากให้มันเสร็จภายในตอนเย็นวันนั้นนักเลย แบบไม่ได้ทำวิดีโอ เราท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 าแล้วก็เลอะเปื้อน <laughs> ไม่ได้จับวิดีโอถ่ายเลย แต่ก็ทำสองคนกับลูกสาว ไปให้ลุงป๊อบแกทำหรอก เพราะว่าลุงป๊อบแกถ้าทำให้แกทำไอ้งานพวกนี้จ้ะ แกจะไม่ชอบ แกจะให้ช่างเขามาทำ แกบอกเรียกช่างเขามาทำเลยอะไรประมาณนั้นแหละ ถ้าทาสีทาอะไร แต่เราคิดว่าสีมันไม่ได้ทายาก แค่นี้เราก็ทากันเองได้เนาะ ง่ายๆ เอง ก็มีอุปกรณ์ มีแปรงแล้วก็คัฟเวอร์ไอ้พวกพื้นพวกอะไรไม่ให้มันกระเด็นแค่นั้นเอง เสร็จแล้วง่ายๆ ทาสองรอบจ้ะ ก็เข้าภาวะปกติ นี่จ้ะ นี่ทุกวันนี้ก็หน้าตาสดใสเพราะอะไร พยายามทำใจให้สดใสทุกคน จริงๆ ก็นะจ๊ะ สถานการณ์ก็อย่างที่เคยบอกคลิปสองคลิปก่อนนะจ๊ะ รอผ่าตัดอยู่วันที่ 10 นี่จ้ะ อีกอยู่ประมาณ 11 วันก็จะผ่าตัด เอาเซลล์มะเร็งออกแล้วจ้ะทุกคน ก็อยู่บ้านน่ะ เวลามันเหงาๆ ก็นี่จ้ะ ก็จะทำคลิปนั่งพูดนั่งคุยเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนนั่นแหละ ที่ว่าเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ดูคลิปวิดีโอนะทุกคน คลิปนี้ก็จะลากันก่อนแค่นี้แหละ แต่มีอะไรก็จะมาคุยมาบอกมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆ เลยจ้ะทุกคน ก็ลากันแค่นี้เลยจ้ะทุกคน บ๊ายบายจ้ะ